ก็แค่นั้นเอง ยังไม่สามารถจะโยงไปถึงใครที่ไหนได้หรอก มันก็ไลเตอร์ธรรมดาธรรมดานี่เอง หาซื้อที่ไหนก็ได้ สารวัตรตำรวจหนุ่ม นึกชมความรอบรู้ของผู้สื่อข่าวสาว เขานึกจะหยุดเพียงเท่านั้น แต่ก็เดาคำถามต่อไปได้ จึงชิงตอบเสียก่อนว่า ส่งกองพิสูจน์หลักฐานไปแล้ว ถ้ามีลายนิ้วมือติดอยู่ ก็คงจะรู้ในวันสองวันนี้แหละ น้ำตาลพูดจาหยอกหลอเย้าแย่นายพันตำรวจโทหนุ่ม อย่างคนที่รู้จักคุ้นเคยกันอยู่อีกครู่หนึ่ง แล้วจึงเข้าสู่ประเด็นที่หล่อนวางเอาไว้ สารวัตรคะ เดี๋ยวเรื่องผู้อำนวยการสำนักงานข่าวกรองแห่งชาติล่ะคะ มีอะไรคืบหน้าบ้างไหมคะ ไหน อ๋อ เรื่องเสลำบานน่ะหรือ เอ่อ ยัง ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลย ผู้สื่อข่าวสาวแลเห็นว่า นายตำรวจหนุ่มซ่อนความตระหนกไว้มิได้ทันที นายพลตายทั้งคน ไม่ใช่นายพลเล็กๆด้วย ตำแหน่งทางราชการก็สำคัญมาก แล้วยังไม่มีใครสนใจจะติดตามความคืบหน้าของคดีนี้เลย ถ้าตัวเล็กๆอย่างหนูเนี่ยคงไม่ผิดอะไรกับหมาตายตัวหนึ่งนะคะ เสียงของน้ำตาลเหมือนกับพูดกับตัวเอง เขาไม่ได้ทิ้งขว้างอะไรหรอก คดีนี้มันผลหน้าที่ท้องที่ไปแล้วเท่านั้นเองน้ำตาล กรมสั่งให้สันติบาลรับผิดชอบ สารวัตรบอกอย่างหงุดหงิด อ๋อเหรอคะ แต่การสอบสวนเบื้องต้นก็เป็นหน้าที่ของท้องที่ไม่ใช่เหรอคะ ใครเป็นพนักงานสอบสวนคะสารวัตร เขารู้ตัวคนขับรถคันที่ชนแล้วหรือยัง น้ำตาลถามเหมือนกับว่าคำตอบนั้นเป็นความรู้ใหม่ของหล่อน พนักงานสอบสวนคนเก่าก็คุณฉนวนไงล่ะ ถูกย้ายไปอยู่ร้อยเอ็ดเรื่องบอล ส่วนคนใหม่ก็คุณบารณี นายพันตำรวจตรีบารณี เพิ่งย้ายมาจากกองบัญชาการตำรวจภาคใต้ คุณลองไปคุยกับเขาก็ได้ นายพันตำรวจตรีบารณี พนักงานสอบสวนคนใหม่ ไม่สามารถจะให้ความกระจ่างแก่น้ำตาลได้มากนัก นอกจากว่า คนขับรถยนต์บรรทุกมรณะ ที่สังหารเสนั้น หลังจากเกิดเหตุแล้วก็หายตัวไป บริษัทเจ้าของรถยนต์บรรทุก ได้แต่ให้สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน ซึ่งแสดงตำบลที่อยู่ของคนขับรถผู้นั้น กับแบบประวัติที่แสดงข้อมูลพื้นๆ เกี่ยวกับความเป็นมาของเขา ผู้สื่อข่าวสาว ขอถ่ายสำเนาเอกสารเหล่านั้น โดยได้รับความร่วมมืออย่างเต็มใจ จากเจ้าหน้าที่ผู้น้อยในสถานีตำรวจนครบาลแห่งนั้น ในวันต่อมา น้ำตาลไปที่กองบัญชาการตำรวจสันติบาล หล่อนฉลาดพอที่จะไม่จู่โจมเข้าไปสัมภาษณ์ หรือขอข้อมูลจากผู้ที่หล่อนไม่รู้จักหรือคุ้นเคยกัน แต่เริ่มที่นายพันตำรวจตรีสาว สังกัดกองบัญชาการนั้น ซึ่งเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยคณะเดียวกัน แต่เป็นรุ่นพี่
อดีตปลามุกของบราโว
เมื่อถามถึงคดีอุบัติเหตุที่เกิดกับนายพลโท อดีตประมุขของบลาโบ น้ำตาลก็ถึงทางตัน
ยังไม่ปิดสำนวนหรอก
ยังไม่ปิดสำนวนหรอก
แต่เหมือนกับปิด
แต่ก็เหมือนกับปิด
นายตำรวจสันติบาลสาว
นายตำรวจสันติบาลสาวกระซิบบอกหล่อน
บอกหลอน คดีนี้เป็นคดี super top secret ของสันติบาล
คดีนี้เป็นคดี super top secret ของสันติบาล นอกจากชุดสืบสวนชุดนั้นแล้ว
super top secret แปลว่า
ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้รู้เห็น
ความลับ ซึ่ง
หรือแม้แต่พูดถึง
ได้เป็นการปลดชั้นความลับของ
ที่แปลกก็คือ ทางสำนักนายกรัฐมนตรี ตั้งชุดสืบสวนเฉพาะกิจขึ้นอีกชุดหนึ่ง เพื่อสืบสวนเรื่องเดียวกัน และสันติบาลเป็นฝ่ายต้องรายงานผลให้ชุดเฉพาะกิจชุดนั้น ถ้าจะทำอะไรต้องได้รับอนุญาตจากชุดนั้นก่อนทุกเรื่อง ทางฝ่ายสันติบาลก็เลยทำท่าออกจะเซ็งๆ น้ำตาลผ่านผลการหาข่าวของหล่อนไปยังนำพล หล่อนไม่มีทางที่จะรู้ว่ารายงานของหล่อนทั้งหมดนั้น ได้รับการส่งต่อไปยังด็อกเตอร์อานันต์กฤษณามิตร สุภาพบุรุษชาวอังกฤษเชื้อสายอินเดีย ซึ่งกำลังพำนักอยู่ในห้องหมายเลขเจ็ดศูนย์ห้าของโรงแรมวิกเตอร์ฮูโก้ ตอนสายวันนั้น ธนุชนิลาไล ในร่างของด็อกเตอร์กฤษณามิตร ให้รถยนต์เช่าคันใหญ่ แบบที่ในวงการโรงแรมมักจะเรียกทับศัพท์ฝรั่งเศสว่าลีโมซีน ไปส่งเขาที่พันทิพย์พลาซ่า ตลาดคอมพิวเตอร์ของกรุงเทพมหานคร เขาขึ้นบันไดเลื่อนไปยังชั้นสองของอาคาร แล้วก็เดินเตร่ดูคอมพิวเตอร์หลากยี่ห้อและแบบ และเครื่องอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ในร้านน้อยใหญ่นั้น ธนุชรู้ตั้งแต่เขาออกจากโรงแรมแล้วว่า มีผู้ติดตามสะกดรอยเขามา ทั้งโดยรถยนต์และจักรยานยนต์ คนเหล่านั้นติดต่อกันด้วยเครื่องรับส่งวิทยุขนาดเล็ก ที่มองไม่เห็นทั้งเครื่องและไมโครโฟน เมื่อเขาก้าวเข้าไปในพันทิพย์พลาซ่า ผู้ติดตามอย่างน้อยสองชุด ก็ตามเขาไปอย่างกระชั้นชิด ธนุชรู้ด้วยว่า กระเป๋าเอกสารที่คนบางคนในพวกนั้นถืออยู่ มีกล้องถ่ายรูปอยู่ข้างใน ธนุชเดินช้าๆด้วยอาการระมัดระวัง และหยุดหันไปดูข้างหลัง เหมือนกับจะตรวจสอบการติดตาม แต่ปล่อยให้ช่างภาพเหล่านั้นเลือกมุมและระยะถ่ายรูปเขา ประหนึ่งว่าเขาไม่เห็นพิรุธของการติดตาม ตามปกติธนุษไม่สนใจกับคอมพิวเตอร์ และปล่อยให้เป็นธุระของเพื่อนร่วมงาน ที่มีความรู้และความชำนาญมากกว่า แต่เขารู้เพียงเราเราว่าเมืองไทยได้เข้าไปเป็นภาคีสัญญาคุ้มครองลิขสิทธิ์สากล และการคัดลอกทรัพย์สินทางปัญญา แล้วนำมาจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์ จึงเป็นการผิดทั้งกฎหมายบ้านเมืองและกฎหมายระหว่างประเทศ
แต่ปริมาณของซอฟต์แวร์เถื่อนที่
แต่ปริมาณของซอฟต์แวร์เถื่อน ที่เขาเห็นเกลื่อนตลาดอยู่นั้น แสดงว่าถ้าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย เจ้าหน้าที่ก็คงจะตาบอด เขาหยุดที่หน้าร้านชื่อมันติเมียดี ซึ่งมีชื่อภาษาอังกฤษ สะกดว่ามันติเมียดีกำกับอยู่ และอดรู้สึกชื่นชมในอารมณ์ขันของเจ้าของร้าน หรือผู้ตั้งชื่อนั้นไม่ได้ เขาหยิบกล่องบรรจุซีดีรอมแผ่นหนึ่งขึ้นมาดู และพบว่ามีแต่กล่องเปล่าๆผู้ขาย
เขาหยิบกล่อง ซีดีรอมแผ่นหนึ่งขึ้นมาดู
ซึ่งเป็นเด็กหนุ่ม ปฏิสันถานกับเขาด้วยภาษาอังกฤษอย่างคล่องแคล่ว
แต่กล่องเปล่าๆผู้ขาย
แต่แปลงสำเนียงและผิดไวยากรณ์
เป็นเด็กหนุ่ม
และถามเขาว่า
เขาด้วยภาษา
เขาสนใจโปรแกรมนั้นหรือไม่
คล่องแคล่ว แต่แปลงสำเนียงและผิดไวยากรณ์
และเมื่อเขาตอบรับ เด็กผู้นั้น
และถามเขาว่า
ก็บอกเขาว่า
เขาสนใจโปรแกรมนั้นหรือไม่
You buy I get program for you
เด็ก
โอเค
นั้นก็บอกเขาว่า
ธนุษบอกว่า ถ้าอนุญาตให้เขาใช้คอมพิวเตอร์ในร้านดูโปรแกรม และโปรแกรมนั้นเป็นที่พอใจ เขาก็จะซื้อ ผู้ขายหนุ่ม หายตัวไปจากร้านด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม แต่อาการลุกลี้ลุกลน ครู่ใหญ่ จึงกลับมาพร้อมด้วยโปรแกรมที่ธนุษบอกว่าต้องการจะดู ชายร่างสูงผิวคล้ำบรรจุแผ่นซีดีรอม ที่ไม่มีป้ายบอกชื่อใดๆนั้นเข้าไปในคอมพิวเตอร์ ซึ่งเปิดเครื่องอยู่ก่อนแล้ว แล้วก็พรมนิ้วลงบนคีย์หรือแป้นตัวอักษรและสัญลักษณ์ ครู่ต่อมา ภาพสีอันสวยสดของหน้าแรกของโปรแกรม ก็ปรากฏขึ้นบนจอธนุษแซงทำเป็นศึกษาโปรแกรมนั้นอยู่พักหนึ่ง เพื่อให้แน่ใจว่ากล้องถ่ายรูปทั้งหลายบันทึกภาพของเขาในอิริยาบถต่างๆได้โดยตลอด ในที่สุดเขาจึงกดปุ่มให้คอมพิวเตอร์คายซีดีรอมแผ่นนั้นออกมา เมื่อชำระเงินให้แก่ผู้ขายแล้ว แทนที่จะรับเอาถุงพลาสติก ที่บรรจุซีดีรอมจากผู้ขาย
เพื่อให้แน่ใจว่า กล้องถ่ายรูปทั้งหลาย
ธนุษ หยิบซอฟต์แวร์แผ่นนั้นออกมาบรรจงใส่ลงไปในกระเป๋าเอกสารที่เขาถือไปด้วย
ภาพของเขาในอิริยาบถต่างๆได้โดยตลอด ในที่สุด
และคืนถุงพลาสติกให้แก่ผู้ขาย
เขาจึงกดปุ่มให้คอมพิวเตอร์ ถ่ายซีดี ก้าวออกมาจากหลาน
เมื่อก้าวออกมาจากหลานมันติเมียดีนั้น
มันเมียดีนั้น ผู้ที่กำลังเฝ้าสังเกตและติดตามความเคลื่อนไหวของ
ผู้ที่กำลังเฝ้าสังเกตและติดตามความเคลื่อนไหวของดอกเตอร์กฤษณามิตร
กฤษณาอย่างใจจดใจจอ
อย่างใจจดใจจอ
และเห็นทันทีว่า
และเห็นทันทีว่า
ด้านสูงผิวคล้ำผู้
ชายร่างสูงผิวคล้ำผู้นั้น
มีอาการระมัดระวังตัวยิ่งขึ้น
มีอาการระมัดระวังตัวยิ่งขึ้น
ผิดกับเมื่อขาเข้าไป
ผิดกับเมื่อขาเข้าไป
เขาเดินช้าลง
เขาเดินช้าลง
และก้ม
และหยุดมองข้างหลังบ่อยขึ้น บางครั้งเขาหยุดที่กระจกโชว์หน้าร้าน แต่เป็นที่เห็นได้ชัดว่าเพื่อจะตรวจสอบการติดตามจากภาพสะท้อนในกระจก มือที่ถือกระเป๋าเอกสารและแขนข้างนั้นเกร็ง เหมือนกับว่าผู้ถือกำลังระมัดระวังมิให้กระเป๋าหลุดหรือไกลตัว เขาเดินลงบันไดเลื่อนลงไปยังชั้นล่าง แล้วก็เดินออกไปยังรถยนต์เช่าคันเดิมที่จอดคอยอยู่ รถยนต์คันนั้นมิได้แล่นตรงกลับไปยังโรงแรมวิกเตอร์ฮูโก้ แต่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเข้าถนนนั้นออกถนนนี้ โดยไม่ปรากฏจุดหมายที่แน่นอน ลักษณะการเช่นนั้นทำให้ผู้ติดตาม ทั้งในรถยนต์และบนจักรยานยนต์ อนุมานได้ว่า คนขับรถ และผู้อยู่ในลีโมซีนคันนั้น กำลังตรวจสอบว่ามีการติดตามโดยยานยนต์หรือไม่ แต่ผู้ติดตามก็มิได้รู้สึกวิตกกังวล เพราะสามารถที่จะติดต่อประสานงานกันทางวิทยุ และสับเปลี่ยนตำแหน่งของยานยนต์ที่กำลังติดตามได้ตลอดเวลา ผู้ติดตามเชื่อว่า ด้วยวิธีนั้น ผู้ถูกติดตาม ไม่มีทางที่จะเห็นพิรุธ และรู้ว่าตนกำลังถูกผู้ใดหรือรถคันใดติดตามอยู่โดยไม่คลาดสายตา ในที่สุด เมื่อรถยนต์เช่าคันใหญ่นั้น จอดลงที่หน้าโรงแรมวิกเตอร์ฮูโก้ ด็อกเตอร์กฤษณามิตรจึงลงจากรถ ส่งเงินรางวัลเป็นธนบัตรใบละหนึ่งร้อยบาทให้คนขับ แล้วรีบสาวเท้าเข้าไปในล็อบบี้ โดยไม่คอยรับวันทยาหัตถ์ของเด็กหนุ่มผู้นั้น เขารับกุญแจจากพนักงานหลังเคาน์เตอร์ต้อนรับ แล้วก็ขึ้นลิฟต์ไปยังห้องหมายเลขเจ็ดศูนย์ห้า ด้วยท่าทางรีบร้อน หลังจากที่ปิดประตูห้องใส่กุญแจจากด้านในแล้วธนุชวางกระเป๋าเอกสารไว้บนโต๊ะ แล้วเข้าห้องน้ำ เขาเปิดน้ำล้างมือลงในอ่าง เช็ดมือ แล้วจึงคุกเข่าลงที่หน้าตู้ใต้กระจกบานใหญ่ ตู้นั้นตามปกติเป็นที่เก็บผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดหน้าและเช็ดมือ กับของใช้กระจุกกระจิกที่อาจพบในโรงแรมชั้นดีทั่วไป
แรงดึงออกมา
ธนุษเอามือคลำจนพบสลักที่ใต้ชั้นในตู้ แล้วเลื่อนสลักนั้นออก แล้วจึงออกแรงดึงชั้นนั้นมาข้างหน้า ส่วนที่เห็นเป็นชั้นเลื่อนตามแรงดึงออกมา เผยให้เห็นประตูกลอยู่ตรงหน้า ประตูนั้นกว้างพอที่เขาจะคลานผ่านเข้าไปได้คนเดียวพอดีธนุษคลานเข้าไปในประตูนั้น แล้วหันมาดึงให้ฉันปิด
ประตูตู้
ประตูตู้ปิดตามโดยไม่มีเสียง
ตามโดยไม่มีเสียง
อีกสองสามนาทีต่อมาธนุษก็พบตนเองอยู่ในอีกห้องหนึ่ง นำพล และด็อกเตอร์วิเลบ ธิดาสาวสวยของเขา กำลังนั่งสนทนากันอยู่ในห้องนั้น ในทันทีที่ด็อกเตอร์กฤษณามิตรผลพันทิพพลาซ่าออกมา ชายฉกรรจ์สองคนในเครื่องแต่งกายที่คล้ายตำรวจนอกเครื่องแบบ ก็ก้าวเข้าไปในหลานมันติเมียดี เมื่อสักครู่นี้มีแขกคนหนึ่งรูปร่างสูงผิวดำ มาซื้อแผ่นซีดีรอมไปจากหลานหนีใช่ไหม
หนึ่งในสองชายนั้นถามเด็กหนุ่มผู้ขาย
หนึ่งในสองชายนั้น ถามเด็กหนุ่มผู้ขายของหน้าร้าน
ออก
ด้วยเสียงแสดงความมีอำนาจ เด็กหนุ่มผู้ถูกถาม สันนิษฐานทันทีว่า สถานการณ์กำลังวิกฤต ถ้าชายทั้งสองคนเป็นตำรวจ เหตุที่กำลังจะเกิดต่อไปคือการตรวจค้น จับกุม และยึดซอฟต์แวร์เถื่อน ซึ่งเคยเกิดขึ้นแล้วขึ้นอีก แม้นายห้างจะบอกเขาว่า ได้จ่ายเงินก้อนเขื่องให้แก่ตำรวจเป็นค่าเอาหูไปนาเอาตาไปไล่แล้วก็ตาม จำไม่ได้หรอกครับ มีคนเข้าออกหลานหลายคน ผมไม่ได้สังเกตว่าคนไหน เขาโกหก ขณะเดียวกันกับที่มองออกไปสบตา และพยักหน้ากับเด็กสาวในหลานถัดไป คำตอบของเขาชะงักลงเพียงแค่นั้น เพราะอีกฝ่ายหนึ่งเอื้อมมือมาขวาคอเสื้อของเขา และดึงโดยแรงให้หน้าของเขาใกล้หน้าอีกฝ่ายหนึ่งนั้นเข้าไป ไอ้น้อง หรือจะโกหก อาจจะมีคนเข้าออกหลานหลายคน แต่มีคนเดียวคือไอ้แขกคนนั้นเท่านั้น ที่หรือช่วยเอาแผ่นซีดีรอมใส่ในคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ให้มันอ่านโปรแกรม แล้วมันก็จ่ายเงินให้หรือสองร้อยบาทใช่ไหม เสียงนั้นหนัก และไม่ส่อความเป็นญาติเหมือนสรรพนามที่ใช้ ขณะนั้นความโกลาหล กำลังเกิดขึ้นทั่วทุกชั้นของพลันทิพย์พลาซ่า เพราะการระดมเคลื่อนย้ายซอฟต์แวร์เถื่อนจำนวนมหาศาลออกจากที่เก็บในอาคาร ไปยังที่ปลอดภัยภายนอก แต่ชายฉกรรจ์ทั้งสองคน ดูเหมือนจะไม่เห็นหรือรับรู้ในความอลหม่านนั้น
ว่ายังไง
ว่ายังไง
นึกออกไหม
นึกออกไหม หรือว่าจะต้องให้ทบทวนความจำ ผู้ถาม หลังคอเสื้อของเด็กหนุ่มให้แรง และใกล้เข้าไปอีก ขณะเดียวกันกับที่เหงือกำปั้นอีกข้างหนึ่งขึ้น ออกครับออก นึกออกแล้ว แขกคนนั้นนั่นเอง เด็กหนุ่มผู้กำลังจะเคราะห์หลาย และล่ำละลักตอบพลางพนมมือ หรือต้องจำได้ด้วยใช่ไหมว่าหรือขายโปรแกรมอะไรให้มัน ซอฟต์แวร์ชื่ออะไร ผู้ถามยังไม่ลดท่าทางคุกคามของตนเอง เสียงของเขากล้าวและตาวาว จำได้ครับจำได้ นี่ไงครับแผ่นนี้แผ่นนี้แหละ อย่าทำอะไรผมเลยครับพี่ ผมเป็นแค่คนขายของให้เขาเท่านั้น เด็กหนุ่มตอบอย่างรวดเร็วและไม่ปิดบัง ชายในเครื่องแต่งกายคล้ายตำรวจนอกเครื่องแบบ ปล่อยมือจากคอเสื้อของเด็กหนุ่ม แล้วรับเอากล่องซอฟต์แวร์ไปพินิจพิจารณา ก่อนที่จะสำทับว่า แผ่นนี้นี่นะ รับรองครับ นี่นี่นี่ไงครับ ผมยังจดไว้เดี๋ยวนี้เลย เด็กหนุ่มตอบหนักแน่น หนีของเขา คือสมุดบันทึกโกโลโกโสเล่มเล็กเล่มหนึ่ง ชายผู้นั้นรับเอาสมุดไปตรวจดู เมื่อเห็นว่าเลขหมายที่ปรากฏบนกล่องบรรจุซีดีรอมแผ่นนั้น ตรงกับหมายเลขที่บันทึกอยู่ในหน้าและบรรทัดสุดท้ายของสมุดเล่มนั้น ชายผู้นั้นก็หันไปสบตากับอีกชายคนหนึ่งที่มาด้วยกัน แล้วออกจากร้านมัลติมีเดียไปพร้อมด้วยกล่องเปล่ากล่องนั้น เด็กหนุ่ม มองตามชายทั้งสองไปด้วยแววตาแสดงความเกลียดชังและแค้นเคือง จนกระทั่งลับตาแล้ว จึงด่าพอให้ตัวเองได้ยินว่า ทุย ไอ้ตำรวจตะกวด ธนุษนั่งนิ่งอยู่บนเก้าอี้ตัวนั้น และปล่อยให้ด็อกเตอร์วิลเล็บ ทำหน้าที่ของหล่อน
หญิงสาว
เขาตระหนักในความใกล้ชิดของร่างของหญิงสาว
ผู้ซึ่งกำลังใช้แปรงละอ่อน
ผู้ซึ่งกำลังใช้แปรงอ่อน และเลงสารที่เขาไม่รู้จักชื่อ ลงทั่วใบหน้าของเขา ชั่ววินาทีหนึ่ง กลิ่นเครื่องสำอางหรือประทิน โชยมากระทบจมูกของธนุษ การทำงานของคานประสาท คล้องจองกันไปอย่างฉับพลันกับสัญญาณและสังขารเหล่านั้น บอกเขาว่า วิเล็บ คือหญิงสาวงามที่ร่างกายและผิวพรรณเปล่งปลั่งและเต่งตึง ในวินาทีต่อมา สติของเขาก็กลับทำงาน และเตือนให้เขารู้ว่าร่างกายของวิเล็บ เป็นที่ชุมนุมของสิ่งปฏิกูล เช่นเดียวกับร่างมนุษย์ทุกคนและสัตว์ทุกตัวทุกชนิด ความสวยงามของหล่อนกำลังเปลี่ยนแปลง และบ่ายหน้าไปสู่ความเน่าเปื่อยผุพัง เช่นเดียวกับทุกสิ่งทุกอย่าง หล่อนกำลังแก่ลง แก่ลง และในที่สุดถ้ายังไม่ตาย ก็จะกลายเป็นหญิงชราคนหนึ่ง และถ้าตายก็จะกลายเป็นศพศพหนึ่ง ที่ไม่มีใครต้องการ
คุณลุงกำลังทำสมาธิอยู่เหรอคะ
คุณลุงกำลังทำสมาธิหรือคะ ความถูกต้องของคำถามนั้นมิได้เป็นที่คาดหมายของธนุษ เขายิ้มแต่ไม่ตอบ เพราะเห็นว่าไม่จำเป็น และได้ยินหล่อนถามต่อไปว่า
สมาธินี่
สมาธินี่
เขาว่า
เขาว่า
มากๆ
ทำมากๆแล้ว ทำให้มีเอ่อ clairvoyance ใช่ไหมคะ ธนุษตอบช้าๆว่า จิตที่สงบหรือได้พักเพราะสมาธิ มีกำลังแรงขึ้นแรงขึ้น และอาจทำให้เจ้าของจิต มีความสามารถหลายรูปหลายอย่าง clairvoyance ก็เป็นความสามารถอย่างหนึ่ง นอกจากนั้นยังอาจจะมี clairaudience และ clairsentience ด้วยก็ได้ วิลเล็บชะงัก แปลกในมือถือขัง อึดใจต่อมา หล่อนจึงถามด้วยเสียงแสดงความสนใจจริงๆว่า ถึงอย่างนั้นเชียวเหรอคะคุณลุง เอ่อหัวหน้าครับ นำพลสอดด้วยน้ำเสียงเดียวกัน ไอ้แคลอะไรต่อมิอะไรเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ครับ หูทิพตาทิพอย่างนั้นใช่ไหมครับ ชายร่างสูงผิวคล้ำตอบว่า คล้ายๆกันนั่นแหละ clairvoyance คือความสามารถที่จะล่วงรู้เหตุการณ์ในอนาคต หรือที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ณที่ใดในขณะนั้น clairaudience คือหูทิพย์ สามารถได้ยินเสียงที่ยังมาไม่ถึง หรือที่กำลังเกิดอยู่ที่อื่นที่ไกลเกินกว่าที่หูของคนธรรมดาจะรับได้ ส่วน clairsentience คล้ายๆกับญาณ สามารถหยั่งรู้ความเป็นไปของเหตุการณ์หรือสถานการณ์ในขณะนั้นๆได้ ว้าว วิลเล็บอุทานเป็นภาษาฝรั่ง คุณลุงพอจะรู้ไหมคะว่าอีกครึ่งชั่วโมงข้างหน้านี้จะเกิดอะไรขึ้นในโรงแรมนี้ ที่ผิดธรรมดาหรือซิติคอลนะ ลุงคงไม่เก่งถึงขนาดนั้นหรอก แต่ลุงคิดว่าเวลานี้มีใครกำลังจะโทรศัพท์เข้ามาในห้องนี้ธนุษพูดด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม พูดขาดคำ เสียงโทรศัพท์บนโต๊ะในห้องนั้นก็ดังขึ้น เหมือนได้รับประกาศสิทธิ์ จบตอนที่ ยี่สิบห้า แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อไปนะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ